สวัสดีค่ะ ก็พบกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนในส่วนของเทคนิคนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ก็ก้าวเข้ามากลางเดือนแล้ว จะเห็นว่ามุมมองของเราที่มีต่อดัชนีเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าดัชนีก็ยังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบหลักๆ ระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุด ดูแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะเปลี่ยนทิศทางเร็วๆนี้นะคะ ก็ยังแนะนำให้ trading ในกรอบนี้ออกไปก่อนนะคะ เว้นแต่ว่าจะมีการหลุดต่ำกว่า หนึ่งสามแปดศูนย์ ลงมาค่อยปรับแนวรับใหม่เป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะคะ สำหรับหุ้นที่เลือกในสัปดาห์นี้ยังคงเป็น selective buy เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ายังไม่มีกลุ่มไหนที่น่าสนใจอย่างจริงจังนะคะ โดยตัวแรกนะคะที่เราเลือกมานะคะก็เป็นตัว InTouch นะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าดูตาม pattern เนี่ยจะเห็นว่าแกว่งตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งราคาล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยลงมายังบริเวณกรอบล่างของ pattern นะคะ ซึ่งใกล้เคียงกับแนวรับ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า week นะคะ มองย้อนกลับไปจะเห็นว่าครั้งที่ผ่านมาลงมาที่ อี เอ็ม เอ เส้นนี้แล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะคะ ครั้งนี้เนี่ยมุมมองก็ยังเหมือนกันนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าเราเริ่มเห็นการสร้างฐานในกราฟรายวันนำขึ้นมาแล้วนะคะ มีสัญญาณซื้อนิดๆ คิดว่าบริเวณนี้เป็นจุดที่น่าซื้อเพื่อรอการดีดตัวขึ้นตามรอบนะคะแนวรับของ InTouch นะคะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาท แนวต้านตาม trend line ด้านบนของกรอบสามเหลี่ยมก็ประมาณ แปดสิบห้า บาทนะคะ วางจุด cut loss ที่ เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบ ถัดมานะคะเป็นตัว Unique นะคะ ตัวเล็กลงมานะคะ ก็ช่วงท้ายสัปดาห์นะคะ มีการ rebound หรือว่าฟื้นตัวขึ้นมากลับขึ้นมาจนกระทั่งแท่งเทียนเนี่ยเป็น bullish engulfing นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ สาม สัปดาห์ราคาปรับตัวลงมาตลอดนะคะ ก็ถือเป็นสัญญาณฟื้นตัวที่ค่อนข้างดี ในส่วนของเครื่องมือนะคะ พบว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังคงแข็งแรงอยู่นะคะ ตัดเส้น Signal Line ขึ้นมาได้ แล้วก็ยังยืนอยู่บน Zero Line นะคะ Unique เนี่ยถ้ามีการอ่อนตัวระยะสั้นลงมายังแนวรับบริเวณ แปดบาทสามสิบ ถึง แปดบาทยี่สิบ ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะมองกรอบการ rebound นะคะ แนวต้านแรกประมาณ เก้าบาทสามสิบ ถัดไปที่ สิบ บาทนะคะ แล้วก็วางจุดถอยที่ แปดบาทสิบ สตางค์ ตัวสุดท้ายนะคะก็เป็นสื่อสารอีกตัวหนึ่งก็คือตัว True นะคะ True เนี่ยจะมีแนวรับ แปดบาทสี่สิบห้า ถึง แปดบาทสามสิบ นะคะ เพราะว่ามุมมองของเราเนี่ยนะคะดูว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่ารับ เพราะว่ายังไม่ห่างจากแนวรับหลักเท่าไหร่นะคะ และลักษณะของ pattern เนี่ยเป็นการซิกแซกยก high ยก low ขึ้นมาได้เรื่อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เชิงว่าเป็นเทรนที่ชัดเจนนะคะ แต่ก็สามารถเก็งกำไรในกรอบนี้ซึ่งมองเป็น sideway up ได้นะคะ แนวต้านก็จะอยู่ที่ เก้าบาทยี่สิบ นะคะ เป็นแนวต้านระหว่างทาง ถ้าเต็มที่เนี่ยก็ประมาณ เก้าบาทแปดสิบห้า สตางค์นะคะ แล้วก็วางจุดถอยที่ แปดบาทยี่สิบ ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ